สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านครับ ในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอจะขอนำเสนอโคโลคาเซียไวท์ลาวา ซึ่งในหลายท่านที่ยังไม่มีในครอบครองนะครับ ในช่วงนี้ก็แนะนำว่าควรจะมีไว้ในครอบครองเป็นอย่างยิ่ง เพราะก่อนหน้านี้หลายเดือนที่ผ่านมานะครับ เป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งเลยที่มีราคาค่างวดค่อนข้างสูงมากๆ แต่ในตอนนี้ราคาก็ลงมาแตะหลักร้อย หลักไม่ถึงร้อยก็มีนะครับ แต่ความสวยงามของเขาอยู่ที่ตัวลายใบที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็สร้างความสวยงามสดใสให้กับสวนได้ดีมากๆ หากท่านกำลังมองหาโคโลคาเซียที่มีใบสวยงามแบบนี้แล้วก็ติดตามกับมือเย็นสตูดิโอในตอนนี้นะครับกับ White Lava ครับผม เริ่มต้นจากการที่เราไปรู้จักก่อนว่าเจ้าโคโลคาเซียไวท์ลาวา แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีหน้ากากฟาโรห์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโมจิโตะเป็น coffee cup เขาอยู่ในสกุลเดียวกันก็คือโคโลคาเซีย ซึ่งเจ้าต้นไม้ในสกุลโคโลคาเซียเนี่ยนะครับที่ได้ชื่อโคโลคาเซียเนี้ยเป็นเพราะว่ามีคุณลักษณะสำคัญบางประการก็คือหัวของเขาคล้ายกับหัวของบัว ซึ่งแสดงลักษณะหรืออุปนิสัยที่สำคัญของเจ้าโคโลคาเซียเลยนะครับว่าเขาเป็นต้นไม้ที่ชื่นชอบความชื้น แล้วก็รวมไปถึงอาจจะปลูกเขาในฐานะเป็นไม้น้ำหรือไม้ชายน้ำได้ด้วยนะครับนั่นแสดงให้เห็นว่าต้องมีความชื้นสูงจึงจะปลูกเจ้าโคโลคาเซียหลายๆชนิดนี้ให้ได้ผลงอกงามดีมีใบสวยงามสำหรับชื่อไวท์ลาวาก็เป็นชื่อที่ตั้งขึ้นมาใหม่จากการที่นักปรับปรุงพันธุ์ได้มีการปรับปรุงพันธุ์เจ้าโคโลคาเซียไวท์ลาวานะครับสันฐานของใบที่สำคัญของไวท์ลาวาจนกลายมาเป็นที่มาของชื่อไวท์ลาวานะครับก็คือตัวเนื้อใบสีเขียวเหลือบๆตรงนี้นะครับประกอบกับตัวเส้นกลางใบทุกท่านจะเห็นได้ว่าตัวเส้นกลางใบตรงนี้นะครับเขาจะมีสีขาวครีมแล้วก็จะมีสีขาวครีมเนี่ยป้ายมาที่เนื้อใบด้วยนอกจากนี้บริเวณจุดที่เป็นรอยต่อระหว่างตัวก้านใบกับตัวแผ่นใบก็จะมีสีน้ำตาลอมแดงหรือจะเป็นสีเขียวอมน้ำตาลอมม่วงตรงนี้นะครับเป็นลักษณะที่สำคัญของไวท์ลาวาเลยก็ไม่ต่างอะไรกับตัวลาวาที่เดือดขึ้นมาแล้วก็ไหล นองไปทั่วผืนใบตรงนี้ก็เป็นลักษณะที่เด่นชัดสีขาวครีมสีม่วงอมแดงตรงนี้ก็ตัดกับเนื้อใบที่มีสีเขียวแล้วก็จะมีรอยบุ๋มบ้างยกนูนบ้างถ้าหากเราพิจารณาดีๆนะครับตัวสีเขียวอ่อนๆตรงนี้ก็จะมีลักษณะเป็น glitter หรือจะมีลักษณะแวววาวด้วยจึงเป็นลักษณะที่สำคัญทำให้ไวท์ลาวาเป็นต้นไม้ถูกใจของหลายๆท่านที่ชอบไม้ใบสวยงามเลยนอกจากนั้นยังไม่พอครับตัวหูใบที่มีลักษณะเป็นหัวใจที่มีเสน่ห์แบบนี้เราก็จะเห็นตัวบริเวณขอบใบเนี่ยก็จะมีกุ้นสีม่วงไปด้วยนะครับเมื่อเราพลิกไปดูหลังใบครับถึงแม้ว่าจะมีลักษณะรูปใบที่ไม่ได้โดดเด่นท่านดูบริเวณก้านใบตรงนี้นะครับที่เป็นก้านกลมๆส่งขึ้นมาส่วนที่เป็นรอยต่อระหว่างตัวก้านใบกับตัวแผ่นใบเราจะเห็นไหมครับว่าส่วนที่หันไปหา ปลายใบจะมีสีเขียวอ่อนแต่ด้านหลังครับด้านหลังจะเป็นสีม่วงอมแดงแบบนี้เห็นไหมครับถ้าเราเห็นสองฝั่งก็จะมีสีไม่เหมือนกันแต่เขียวอ่อนเนี่ยนะครับก็จะหายไปแล้วก็กลายเป็นสีม่วงอมแดงในที่สุดนะครับจึงเป็นไม้ใบเขียวที่มีก้านแดงนั่นเองแล้วก็เนื้อใบสีเขียวมีลายใบสีขาวครีมแบบนี้แหละครับจึงทำให้เมื่อเรานำไว้ลาวาไปปลูกประดับตกแต่งในสวนก็สร้างความขาวสว่างหรือสร้างความสดใสให้กับสวนที่ในละแวกนั้นมีไม้ใบสีเขียวได้เป็นอย่างดีเลยแล้วนอกจากนี้แล้วด้วยลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ของเจ้าไวท์ลาวาที่มีสีขาวครีมอยู่บริเวณกลางใบเนี่ยก็จึงเป็นต้นทางของการปรับปรุงพันธุ์โคโลคาเซียอีกหลายๆต้นที่มีสีใบตรงบริเวณตรงกลางใบนี้แตกต่างไปจากสีขาวครีมทำให้เราได้สายพันธุ์โคโลคาเซียลูกผสมใหม่ๆที่มีไวท์ลาวาเป็นต้นทางด้วยเช่นเดียวกันนอกจากจะเป็นไม้ลูกผสมที่ผสมแล้วจนได้ลวดลายสวยงามแบบนี้ก็ยังเป็นต้นทางต่อๆไปด้วยความเจ๋งมันอยู่ตรงนี้นะครับอย่างที่บอกไปในตอนต้นนะครับว่าปัจจุบันเจ้าไวท์ลาวามีราคาค่าตัวเนี่ยลงมาเยอะมากๆแล้วเมื่อก่อนเราอาจจะซื้อหน่อหรือไหลเล็กๆนะครับไปปลูกปัจจุบันราคาหลักร้อยก็จะได้แบบนี้แล้วนะครับสำหรับท่านที่มีกอใหญ่โตแล้วก็ปลูกได้หลายๆกระถางอย่างที่ผมมีอยู่แล้วนะครับก็สามารถจะใช้วิธีการแบ่งแยกหน่อแล้วก็ปลูกใส่กระถางใหม่แบบนี้ได้เลยนะครับโดยการขยายพันธุ์ก็ทำได้ไม่ยากเลยครับเราก็สามารถจะใช้ช้อนปลูกแทงหรือกดลงไปที่ตัวบริเวณรอยต่อระหว่างหน่อหรือต้นใหม่เหล่านี้กับต้นแม่แล้วก็งัดออกมาแล้วก็นำมาปลูกในดินปลูกแบบแห้งหรือจะปลูกแบบเปียกก็ได้นะครับหมายความว่าอย่างนี้ครับถ้าหากเราต้องการปลูกในดินปลูกแบบแห้งเราก็ผสมดินปลูกครับให้มีคุณลักษณะที่จะเก็บกักน้ำได้ดีก็ดินปลูกที่ใช้ก็อาจจะเป็นดินปลูก1ส่วนนะครับแล้วก็ผสมด้วยกาบมะพร้าวสับอีกสัก1ส่วนแล้วก็รวมไปถึงการใช้อินทรีย์วัตถุอย่างปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอีกสัก1ส่วนนะครับผสมคลุกเคล้าเข้ากันแล้วก็ใช้เป็นวัสดุปลูกเจ้าโคโลคาเซียไวท์ลาวาได้เลยหรืออย่างที่2เราก็ใช้ดินเหนียวครับในการที่จะนำดินเหนียววางลงไปบริเวณก้นกระถางก่อนหรือก้นอ่างก่อนแล้วหลังจากนั้นเราก็นำเอาเจ้าต้นไวท์ลาวาเนี่ยปลูกลงไปแล้วก็ปิดทับด้วยดินเหนียวอีกทีหนึ่งแล้วก็เติมน้ำให้เต็มนะครับก็จะเป็นการปลูกในระบบที่เราเรียกว่าเลียนแบบไม้ชายน้ำซึ่งเป็นคุณสมบัติหรือปัจจัยแวดล้อมที่เจ้าไวท์ลาวาหรือต้นไม้ในสกุลโคโลคาเซียหลายๆต้นชื่นชอบเลี้ยงแบบน้ำก็ได้เลี้ยงแบบแห้งก็ได้ถ้าเลี้ยงแบบแห้งแบบนี้ก็แนะนำว่าจะต้องมีจานรองกระถางครับเพราะจะทำให้เก็บรักษาความชื้นได้ตลอดทั้งวันนั่นเองแต่ถ้าเลี้ยงแบบขังน้ำก็สบายใจได้อย่างหนึ่งว่า ไม่ต้องรดน้ำนั่นเองครับเมื่อฟังมาถึงต้นนี้แล้วหลายๆท่านที่ยังไม่เคยมีโคโลคาเซียไว้ในครอบครองนะครับแล้วท่านสนใจที่จะปลูก White Lava ก็ต้องพิจารณาก่อนว่าพื้นที่บ้านของเรานั้นมีแสงแดดเพียงพอหรือเปล่าเพราะว่าโคโลคาเซียทุกชนิดเลยนะครับชื่นชอบแสงแดดเอาเสียมากๆเพราะฉะนั้นถ้าหากท่านมีพื้นที่ที่มีแสงแดดเต็มวันแล้วก็สามารถจะวางโคโลคาเซียไวท์ลาวาไว้ตรงนั้นได้เป็นเรื่องที่ดีเลยแต่ถ้ามีแต่อาจจะมีไม่มากก็ต้องพิจารณาว่าควรจะต้องมีแสงแดดอย่างน้อย 4-6 ชั่วโมงต่อวันจึงจะเหมาะสมกับการปลูกโคโลคาเซียไวท์ลาวาและโคโลคาเซียต้นอื่นๆด้วยนะครับแต่ถ้ามีน้อยกว่านี้ไม่แนะนำให้ปลูกนะครับเพราะจะไม่สวยงามใบก็จะลู่ลงปลกลงอ่อนย้วยไม่สวยงามเลยไม่แนะนำนะครับถ้ามีแดดไม่เพียงพอต่อมาในเรื่องของการดูแลรักษาครับถ้าหากท่านปลูกเลี้ยงเขาในฐานะไม้น้ำหรือไม้ชายน้ำที่ปลูกวางเขาไว้ลงในบ่อน้ำโดยตรงวิธีการนี้เป็นวิธีการที่เลี้ยงดูง่ายนะครับก็จะทำให้เจ้าโคโลคาเซียเหล่านี้เจริญเติบโตต่อเนื่องแต่กอดีแล้วก็ให้ใบใหญ่โตเลยสำหรับเรื่องการรดน้ำนะครับมีอยู่2ทางเลือกถ้าท่านปลูกเขาในฐานะไม้ชายน้ำหรือปลูกลงไปในน้ำวิธีการนี้ไม่จำเป็นต้องรดน้ำเลยขอเพียงแต่แค่เติมน้ำลงในบ่อให้อยู่ในระดับที่ต้องการก็เพียงพอแล้ววิธีการนี้จะได้ต้นไม้ที่ใบใหญ่โตมากๆเลยนะครับแล้วก็มีการแตกหน่อแตกกอเป็นอย่างดีเลยแต่ถ้าหากท่านปลูกเลี้ยงลงในระบบดินแห้งที่มีจานรองนะครับควรจะต้องรดน้ำอย่างน้อยวันละ1ครั้งแล้วก็ให้มีปริมาณน้ำส่วนเกินไปกองอยู่ที่จานรองกระถางเป็นเรื่องที่ดีเลยแต่ถ้าอากาศแห้งๆอย่างเดือนมีนาคมที่มือเย็นกำลังถ่ายทำอยู่นี้ก็แนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ก็ขอ2รอบก็จะเป็นการรักษาความชื้นให้กับเจ้าไวท์ลาวาได้เป็นอย่างดีเลยครับนอกจากนี้แล้วเรื่องของการเพิ่มเติมความอุดมสมบูรณ์ให้กับโคโลคาเซียไวท์ลาวานะครับก็สามารถจะใช้ปุ๋ยได้หลากหลายรูปแบบเลยเริ่มแรกที่มือเย็นแนะนำเลยก็คือว่าให้ใช้ปุ๋ยคอกนะครับทุกๆ15วันหรือทุกๆ1เดือนนำปุ๋ยคอกลงมาสัก1กำมือนะครับแล้วก็โรยไปที่ตัวผิวกระถางจะเป็นการปรับปรุงโครงสร้างของดินให้ดีขึ้นแล้วก็ทำให้ดินอุดมสมบูรณ์นอกจากนี้แล้วปุ๋ยที่แนะนำก็อาจจะเป็นปุ๋ยละลายช้าก็ได้แต่ขอให้เป็นสูตรที่มีธาตุอาหารหลักครบนะครับอย่างเช่นปุ๋ยสูตรเสมอสูตร13 13 13 16 16 16แบบนี้โรยลงไปได้เลยแล้วนอกจากนี้แล้วปุ๋ยที่แนะนำเลยและที่มือเย็นใช้แล้วก็ใช้เป็นประจำเลยก็คือปุ๋ยบัวยี่ห้อใดก็ได้นะครับขอให้ท่านเติมลงไปสักเดือนละ1ครั้งอย่างกระถาง18นิ้วที่มือเย็นปลูกอยู่เนี่ยนะครับเราก็ใช้วิธีการใช้ปุ๋ยบัวสัก 3-4 เม็ดกดลงไปที่บริเวณรอบข้างนะครับทั้ง4ทิศเลยก็จะทำให้ปุ๋ยบัวนั้นค่อยๆละลายออกมาเป็นประโยชน์ส่งเสริมการเจริญเติบโตของกิ่งก้านใบเจ้าไวท์ลาวาได้เป็นอย่างดีเลยต่อมาเรื่องโรคและแมลงครับเป็นธรรมดาอยู่เองที่ไม้ที่ชื่นชอบความชื้นอย่างเจ้าโคโลคาเซียนั้นจะเป็นโรคใบจุดตาเสือซึ่งจะมีลักษณะของการเกิดโรคโดยเฉพาะนะครับมือเย็นเคยทำคลิปนี้ไว้แล้วนะครับสามารถคลิกดูการ์ดที่แนบไว้ตรงนี้ได้เลยก็ให้ใช้ลามิน่านะครับในการฉีดพ่นนะครับต้องใช้เชื้อบาซิลัสทับซิลิสจากลามิน่าในการฉีดพ่นถึงจะเอาอยู่นะครับแนะนำเลยนะครับถ้าหากท่านเจอปัญหา ใบจุดตาเสือที่เข้าทำลายโคโลคาเซียอยู่ใช้ลามิน่าเอาอยู่ครับแล้วแมลงประเภทหนึ่งเลยนะครับที่เข้ามาจองกระถินเจ้าโคโลคาเซียอย่าง White Lava และโคโลคาเซียหลายๆต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยอ่อนแล้วก็เพลี้ยแป้งก็มีโอกาสเข้าทำลายได้เช่นเดียวกันใช้บูรินแล้วก็เมทาซานในการฉีดพ่นนะครับเพราะว่าการระบาดเกิดขึ้นได้ง่ายทีเดียวเลยครับหากท่านเจอปัญหาหนอนกระทู้ที่มากินใบนะครับก็แนะนำให้ใช้ไลนิ่งในการฉีดพ่นนะครับถ้าเจอตัวประมาณสักทุ่ม2ทุ่มนะครับช่วงหัวค่ำแบบนี้แหละก็จะเจอหนอนเหล่านั้นก็ฉีดพ่นหรือจับเขาออกได้เลยนะครับสำหรับการนำไปใช้งานนะครับหากท่านไม่มีพื้นที่บ่อน้ำก็แนะนำว่าให้ปลูกเขาในฐานะของไม้กระถางแล้วก็จะปลูกในกระถางที่มีจานรองก็ได้หรือจะปลูกลงไปในอ่างในพื้นที่ได้รับแดดแสงแดดเต็มวันโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ลานกว้างๆที่เรามีการปูพื้นคอนกรีตหรือพื้นกระเบื้องลงไปนะครับการปลูกไว้ลาวาในฐานะของไม้กลางแจ้งตรงนั้นก็จะเป็นลดความแข็งกระด้างของพื้นที่นั้นได้ดีมากๆและนอกจากนี้แล้วหากท่านเลี้ยงปลามีบ่อปลานะครับโดยเฉพาะปลาคราฟก็แนะนำว่าลองนำเจ้าไว้ลาวาปลูกลงน้ำดูแต่ทั้งนี้ต้องปลูกลงในอ่างก่อนนะครับแล้วค่อยนำเข้าไปวางในบ่อปลาก็จะทำให้การดูแลรักษาง่ายขึ้นแล้วก็จะได้ใบใหญ่โตสวยงามแบบนี้นั่นเองครับสาระดีๆในการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆมีอยู่เป็นประจำที่มือเย็นสตูดิโอนะครับหากท่านเป็นคนที่รักและชื่นชอบต้นไม้แล้วหลงมาเจอมือเย็นเป็นคลิปแรกฝากกด subscribe ติดตามมือเย็นไว้นะครับและที่สำคัญก็คือหากท่านเป็นกังวลว่าจะพลาดคลิปสาระดีๆจากมือเย็นไปแล้วก็เชิญชวนท่านได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิปท่านจะได้รับสาระดีอย่างนี้ก่อนใครและถ้าท่านอยากจะเชิญชวนให้กัลยาณมิตรของท่านได้ปลูกไว้ลาวาด้วยแล้วก็ช่วยแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับและนอกจากนี้หากท่านเป็นคนที่รักและชื่นชอบต้นไม้แล้วก็ปลูกต้นไม้ไว้หลายๆต้นเคยประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโรคและแมลงในการเข้าทำลายน้องๆต้นไม้ที่เรารักแล้วก็เชิญชวนท่านได้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจากแอปไลน์เคมประเทศไทยนะครับเป็นชีวภัณฑ์ที่ป้องกันกำจัดโรคและกำจัดแมลงอย่างเอาอยู่และที่สำคัญก็คือไม่ทิ้งสารเคมีตกค้างไว้เป็นอันตรายกับเราลูกของเราและก็สัตว์เลี้ยงที่เรารักนะครับทำให้ระบบนิเวศของเราไม่ถูกทำลายไปด้วยสารเคมีน้องหมาน้องแมวไม่เป็นอันตรายจากสารเคมีที่ตกค้างเลือกใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจากแอปพลายเคมประเทศไทยในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอแอปพลายเคมประเทศไทยรวมไปถึงน้องไวลาวาขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ